เอาละเดี๋ยวอยู่ไหนเนี่ยน้องเป็นผู้นำทางสิ
ผมกำลังไปรับครับพี่ชาย
มาเอาละนักตกปลามือใหม่เฮ้ย เฮ้ย <laughs> มึงกระโดดลงนะ
ตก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 
เกือบรอแล้วเมื่อกี้ <laughs> ขึ้นไม่ถึงฝั่ง โอเค
พลาดนิดหน่อย
เอา ละครับในคลิปนี้เราก็มาอยู่กันในเกมตกปลาแล้วครับผมก็ตอนนี้ก็มีเฮ้ยนักตกปลามือโปร เฮ้ยเลเวล
อยู่แล้ว
582กูหนึ่งน้อง <laughs> พี่มีแค่หนึ่งโอ้เอ็งอะไรขนาดนั้นวะน่า
เซียนเซียนเซียนได้ได้ได้
เอาละ เฮ้ยคุณผู้หญิง เฮ้
เอาแล้ว
ยสวัสดีครับ
<chuckles>
เฮ้ยทักทายแป๊
เขาไปแล้วเขาทิ้งพี่แล้ว
บเขาแบบสนใจพี่ไงพี่มันหล่อเท่เกิน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้เหรอ
สวัสดีครับ
ผมว่า
<laughs> ถึงกับปีนเอาไปไหนเอ้ยไปไหนอ่ะ
ผมว่าเขาไปแล้วแหละพี่
เฮ้ยอะไร เฮ้ยเอ้าดีนี้เราทำเป็นเล่นตัว เฮ้ยยืนเฉยๆแต่
เขาไปแล้ว
มันยืนเฉยๆก็มาบอกรัก อ่ะในเกมนี้เป็นเกมตกปลานะอันนี้คือมันบอกให้มานี่กับมันเนี่ย
ใช่มาคุยกับตัวนี้ก่อน
สวัสดีครับ คุณเพลีย เลยชื่อเพลียโอ้ฉันรอคุณอยู่ที่นี่ยินดีต้อนรับชาวประมงมือใหม่ฉันชื่อชื่ออะไรครับไม่รู้อ่านไม่ทัน มา โอเคฉันได้ยินมาว่าคุณเป็นคนใหม่ที่นี่คุณต้องการความช่วยเหลือใดๆเพื่อแก้ปัญหาหรือไม่ <laughs> ทำไมมึงพูดแปลกๆวะเนี่ย มึงอังกฤษแปลไทยใช่ไหม <laughs> เอาละเราก็จะตอบว่าอะไรอ่ะน้องเจ้าหมอนี่
มันมีอะไรมั่งอะผมจำไม่ได้
ใช่ใช่ได้โปรดเฮ้ยใช่อย่างเดียวดิใช่ได้โปรดกับ2 แน่นอน 3 ไม่ขอบคุณ
อุ้ยเราเซียนแล้ว แน่นอน
ไม่
ไม่ไม่ขอบคุณไม่ขอบคุณไม่ไม่ไม่
ไม่ขอบคุณ ไม่ขอบคุณ
เราเซียนเราเซียน
ไม่ได้อะไรก็เลยไม่ขอบคุณ
ไม่ไม่ขอบคุณ เออ
<laughs> เอาละแล้วทีนี้มึงก็นำกูเลยน้องกูไม่ขอบคุณแล้วทีนี้
นี่
ไปยังไงวะเนี่ย
นี่ลองตกตรงนี้ดูนี่ลองตกตรงนี้ดู
อะไรฮะง่ายอยู่ไม่มีใครตกเลยนะถือเบ็ดด้านล่างใช่ปะ
เนี่ย ถือเบ็ดมา กดคลิกซ้ายค้าง
เลข 4 อีกสายค้าง
อึบ
ชาร์จใช่ปะแรงๆเฮ้ยเขย่าอะไรวะเนี่ยทำไงอ่ะ
ปล่อยเลย กดเอาเมาส์จิ้มเขย่าอ่ะพี่
เขย่าเอา
อย่า ถ้าจิ้มพลาดมันจะหลุดเลย
แล้วจะจิ้มพลาดยังไงวะเมื่อกี้มันก็จิ้มโดนนี่ จิ้ม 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 ยังไง มันจะหมดวะเนี่ย ขอปลา
<chuckles>
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยไม่ได้ทำไงวะเฮ้ย
คลิกซ้ายคลิกซ้ายค้างมันจะไปทางขวา
อะ สรุปว่าต้องทำอะไร
เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังพอเรากดเขย่าเสร็จแล้วใช่ไหมเรากดคลิกซ้ายค้างอ่ะสีขาวอ่ะมันจะไปทางขวาแต่ถ้าเราปล่อยมันจะไปทางซ้าย
พยายาม control ใช่ปะ
มันจะมีขีดดำๆอยู่อะเราต้อง control ให้แบบสีขาวอ่ะมันอยู่ใต้สีดำเพื่อให้หลอดมันเด้งขึ้นแล้วเราจะได้ปลา
เดี๋ยวลองดู อะไรใครมาเบิกเรือเลยเฮ้ยมีเห็นคนตกปลาไหมเฮ้ย ไป อ๋อ อย่าขำเอาใหม่ เพิ่งเริ่ม
มันหนีไปแล้ว
เฮ้ยใครเบิกเรือวะเนี่ยเฮ้ยไปเฮ้ยไอ้ที่มันทำเป็นรวย ขอตังค์หน่อยพี่
แล้วกดแตะแตะมันจะเลี้ยงได้แตะแตะมันจะเลี้ยง
อ๋อ
แต่สักตัวอย่างเดียวพี่
อย่า <laughs> กำลังเรียนรู้ เออไปละ 2-3 ลำเนี่ยเรือ <laughs> ยังไม่ได้สักตัวเลย เฮ้ยอะไรวะน่ะ อ๋อมันทำกูพลาดเลยน้องโอ้โห
นี่เห็นแล้วใช่ไหมมันจะมีขีดดำๆอ่ะนั่นแหละพยายามเลี้ยงถ้ายิ่งตรงกลางนี่ได้ยิ่งดี
โอเคได้ป่ะ
แรกๆมันลำบากนิดนึงเบ็ดมันไม่ไหว
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยมันวิ่งบนน้ำปะเนี่ยเมื่อกี้
โอ้ โอ้
ฮะ บอก กูเริ่มกลัวแล้วแม่งวิ่งเป็นยอดมนุษย์เลยบนน้ำ ไอ้นั่นเอาไอ้นั่นว่ายน้ำเหรอ อันนั้นปกติไหมน่ะ
อันนั้นปกตินะปกติ
อ๋อไอ้เมื่อกี้แวบๆอ่ะกรรมการขอ
แต่ ผมว่า
replay โอ้มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ไอ้นั่นน่ะไม่ปกติมีเรือให้ใช้มันว่ายน้ำ
ว่างั้นแหละ เอาละกลับเข้ามาตกปลายังไม่ได้สักตัวเลย
เกมนี้มันเทรดปลาให้กันได้แต่ต้องเวล15ขึ้น
อ๋อ
อืมใครมันลอยวะเนี่ย เอาเอาเอา
อ๋อ อะไรวะเนี่ยไปมึงมาตกแข่งกับกูเลยอย่าไปแย่งปลากูไอ้หนุ่มไปตรงนู้น
Hello.
แพ็กเกจเสริมคุณกาเกินไปได้แพ็กเกจเสริมมันซื้อไป ไม่ ฉันไหวไม่ต้องการซื้อของพวกนั้นหรอก ใช่ไหมน้องเฮ้ย what ตกกระจายมันอะไรของเองเหรอเฮ้ย
ปลาผมใหญ่ไหมล่ะ
อะไรข้างหลังมันอ่ะ โอ้โหมันไม่ใหญ่กว่าเองไงนั่นอ่ะ
ใช่ผมก็มี
มึงตกได้ไงล่ะแล้วมึงยกได้ไง โคตรใหญ่ เฮ้ยจะได้ เฮ้ย ฮ่า
โอ้ยได้แล้ว
ไปแล้วโชคดีจบกัน
พี่ได้ของเหยื่อ พี่ไม่ได้ปลานะ
เอาเหรอได้เหยื่อ
อืมมันสุ่มมันสุ่มกดคลิกซ้ายใช้เลยไม่ดีหรอก
เฮ้ย ของดีปะเนี่ย กดคลิกซ้ายใช้
มันเป็นเหยื่อเฉย
เอา หมดแล้วเอาตกอุตส่าห์ดีใจเพิ่งได้ อ่ะอีกรอบแล้วกันเริ่มเป็นแล้วครับตอนนี้ เองอะอธิบายไม่เข้าใจต้องโทษคนนำ ไม่โทษตัวเอง
ๆเอา ผมนี่อาจารย์เลยนะ
เฮ้ยแล้วมันเอาเบ็ดมาให้กันได้ไหมเนี่ยฮะ
ให้เบ็ดให้กันไม่ได้
เอา ไม่มีอะไรนี่ เอาละ แฟนพี่มาละ
เอาปลาไหมผู้สาว นี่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 ไอปลาผู้สาว
เออ เอาให้พี่มา
นี่นี่ผู้สาวเอาไปไปไหนแล้วโอ้
<laughs> อุตส่าห์ห่อปลาไปเขาไม่เอา ไม่เอาแล้วคนปลาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ อะไรวะน่ะโอ้ย <laughs> ว้าแสบตา <laughs> มึงเอาเดซซี่มาแล้วน่ะ
เอสซีพี่
เฮ้ยเวอร์เกินอ่ะ แล้วมึงเอาอะไรมาบ้างน้องตกปลาอยู่เอ้ยบัง
ไหวไหม
เฮ้ยเฮ้ย เอา ว้า ฮะปลาตัวแรก
เยโล
ผมได้ปลาแซลื่มอนโอ้
เอาเร อง
จุด3 กิโลครับพอแล้วไปตกแล้ว เฮ้ย ฮ่า ดีเลยพี่เฮ้ย ดูปลาผมไหมครับพี่ดูดมดมดมไหมครับดมดม
ปลาพี่กิโลนะ
อวดแป๊บอวดแป๊บเฮ้ยผู้สาวผู้สาวผู้สาวอวดแป๊บอวดแป๊บดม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  ดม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  เอาปลาไว้
อะไรของพี่
เดี๋ยวบอกเขาว่าเอาปลาไว้เอาปลาไว้
พี่ไปแล้ว
ดมดม อย่ามาอยู่กับกู อุ้ยอะไรวะนะมึงมีอะไรวะนะโอ้ เวอร์เวอร์เวอร์แบนแบน นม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 ปลาปลา ดูดูดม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 
ดมดม
ดม โอ้โห
ดมผมไหมพี่
ว้า
ดมผมไหมพี่
มึงเอาอะไรมาวะนะ เอ๊ะมึงจะโอเวอร์โอวีไปละบังกูหมดมองไม่เห็นแล้วเนี่ย เฮ้ยไปเอาไปเก็บดิ
เอาพี่พี่พี่อยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวให้พนมนี่ดมดมปลาแซลมอนมันรสชาติดีนะดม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 ให้พนมนี่ดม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  ดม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  เดี๋ยวมันทำหน้าสิ ดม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 เฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วมันหนีแล้ว
เฮ้ย เอ้ามันนั่งไม่ได้เหรอ เฮ้ยกูอยากขับน้อง
ขับไม่ได้ไม่ใช่เรือตัวเอง
<laughs> แล้วเรือใครอ่ะ
เรือผม
เอาเรือเองเหรอ กูจะลอยไปได้ ไปเกาะสองกันครับ let's go
เกาะให้แน่นๆนะน้อง
เฮ้ยอะไรอยู่ตรงนั้นมันอะกลางทะเลอะไปดูดิมันยืนตกอะไรอะ
อ๋อ เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรอะ
อ๋อมันล่อนจะอันล่อนเรือไอ้นี่มา
อ๋อวัดที่แล้วว่าพนม เราตกตรงนี้ได้ปะตกข้างพนม
ตกได้พี่อยู่บนเรืออยู่บนเรือเนี่ยพี่ตกได้เลยเนี่ย
อ่ะดม
เฮ้ยไม่ต้องลงดิพี่ถือเบ็ดขึ้นมา
ว้า
ไปแล้วพี่กูจมเงียบไป
เฮ้ยทำไงอ่ะ เฮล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 ดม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  ดมดมดม ปลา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 
หน้า หน้าพี่แมันได้เว้ย
ดมไหม ดมไหมไหม ดมไหมดม
ถ้ามันเป็นคนอังกฤษนี่มันแปล
เอามาอวดกัน
ถ้ามันเป็นคนอังกฤษมันแปลให้เลยนะมันแปลเป็นภาษาอังกฤษให้เลยมันบอก
ดมดมเฮ้ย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 มึงพากูไปไหนอ่ะเฮ้ยมันลักพาตัวไอ้นี่ไม่ไปดมไม่ดมกูจะลักพาตัวเดี๋ยววะไปไปไป ไอ้นี่
What What
วัยรุ่นตกปลาเกรียน What
เออ
what fish fish smell good smell good smell good smell กูต่อ
ไอโย
ดมดม อะไรคืออายุอ่ะแปลว่าอะไรอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไปว่ะมันแอบด่าเราไปแหละที่อยู่เจอกัน เอาแล้วครับตอนนี้เราก็ผ่านเกาะที่หนึ่งมาแล้วนะตกได้หนึ่งตัวพอแล้วผ่านเลย
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's